สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปลามาหาหมู่กินอีกแล้ว มื้อนี้นั่งกินนอกบ้าน บรรยากาศ เย็นสบาย จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ กินข้าวก่ำค่ะ ตำส้ม <laughs> ลืมเอาเซเลอรี่มากินนำ ขึ้นช่ายไหมคะ มันเข้ากันอยู่เด้ มาค่ะ หาแนวกินมากินเป็นหมู่กัน ตูดไก่ อืม อร่อย แสบตาแหน่จักหน่อยค่ะ นี่หน้านี้ตาขนาดขนาดว่ามีแดดด้วยเนี่ย มันครึมๆเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยแดดก็มาว่า เมฆเยอะ ใส่ขมิ้นด้วย จานในเหลือง ล้างออกไหมเนี่ย อืม หอยแครงค่ะ หอยแครงอร่อย แช่ช่องแข็งไว้ ใกล้หมดแล้ว ซื้อมาสามโล กินเทื่อละสิบหน่วยค่ะ ย้านมันหมดเร็ว หิ้วมาจากในเมืองตั้งไกล สามกิโลหอยแครง อืม อร่อยจังเลย แช่แข็งแล้วรสชาติยังอยู่นะคะ หอยแครง อาหารอ่ะ แช่แข็งรสชาติมันก็ยัง ยังคงที่ แต่ว่าถ้าเนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์น่ะ ถ้านานไปมันจะกลิ่นไม่ดีนะ กลิ่นช่องแข็ง อืมเอานี่ไป เอานี่ไป กินได้ก็กิน จักหน่อยสิได้ไปนั่งกินที่เมืองไทยแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะ แล้วไปนั่งหามุมกิน เมาะๆ แถวหลังบ้าน <laughs> แถวใต้ต้นมะพร้าว ใต้ต้นมะทัน ต้นมะยม วนหน่อยเนาะ วนเอายังเนาะ มาค่ะ วนเอาผักบ่ กินแล้วน่าเสียดาย หืม บ่กินจ้ะ อาหารการกินบ้านเฮาเมืองไทยจะมันบ่อึดนะคะ อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารอินเดีย แต่ว่าปาอาจจะซื้อ วัตถุดิบมาเฮ็ดเองค่ะ อืม แต่ว่าซื้อเขากินก็อร่อยมากนะ อืม คนที่เขาทำอาหารในร้านอาหารที่เมืองไทยบ้านเราเนี่ย ทำอาหารอร่อยอะ ยิ่งในร้านดังๆเนี่ย อืม กินคำแรกเนี่ยเขากินเข้าไปเนี่ยโอ้ย มันขึ้นสวรรค์ละ ตำส้มเนี่ยเจ้าของตำ บ่แซ่บแล้วค่ะ ขนาดตำเองชิมเอง ยิ่งชิมยิ่งเติมยิ่งไม่อร่อย ตำแล้วบ่ต้องชิมค่ะเอาเลย ถ้าชิมอ่ะ ยิ่งชิมยิ่งปรุง ยิ่งแต่ง เอาอย่างดี อืมโอ้ย อาหารตัวเองมี ไม่ยอมกิน แต่หิวแท้ๆเนี่ยกินค่ะ ติดใจอาหารคน อาหารคนมันก็แซ่บนะ อนุญาตให้ตัวเอง กินปั้นใหญ่ขนาดนี้อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงรวมกันนะบรันช์ แซ่บปะ ไข่ยืนปะ ไข่อยู่นะ กำนี้ก่อน ข้าวติดมือมาก อืม เหลืองขมิ้นยังคักแล้วเนี่ย อืมอืม ปลาร้าแสงจันทร์ อืมเสียงอะไร เปลือกหอย คิดถึงชานมไข่มุก รสเมลอน แซ่บหลาย ผู้ใดมักข้าวปุ้นนะคะ แบบผัก บุฟเฟ่ ไปที่ตึกคอมนะ ใครอยู่อุดร ใครอยู่ใกล้อุดร ไปเที่ยวอุดรนะ ตึกคอมมี ร้านขนมจีน ไปยังบ่ไปลองค่ะ จะไปตามรีวิว แต่ผ่านๆไปตอนนั้นเห็นคนหลายๆอยู่แต่ว่า รู้สึกบ่อยากเนาะ ว่าจะไปย่างในเมืองนะคะ เป็นนิ่มอิ่มเลย แต่ว่าตอนที่จะอิ่มแล้วก็แบบว่าเดินไปผ่านอะไรน่ากินแล้วก็ซื้อชิมเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาไปเอามามันก็อิ่ม เมืองไทยอาหารบ่อึดค่ะ มีตั้งแต่ตีสี่ กินได้ตั้งแต่ตีสี่เลยอาหารตลาด ห้องห้างค่ะ มาทางนี้มั้ยมาทางนี้อืมอืมเขาน้ำมันจะเป็นเป้าอืม กินคนเดียวเนาะ ทำกินน้อยๆกินให้หมด บางทีกินไม่หมดก็น่าเบื่ออยู่นะต้องไป กินรอบสองอีกแต่ว่ากินรอบสองก็ยังอร่อยนะอาหารที่เราทำกินรอบแรกกินไม่หมด รู้สึกเจ้าของแบบ หยีตานะ รู้สึก <coughs> ถ้าหยีตาแล้วมันจะรู้สึก แก่ขึ้นเลยยังไงไม่รู้ แก่กว่าปกติค่ะ เอ้าหูแม่คือมิงเอ๊ะ ผิดอีหยังนำมันเนี่ย หูอื้อค่ะ คันปะบ่บอกกล้องปะก็บอกก็ต้องมาเลยค่ะแต่ละมือแต่ละเว้น แต่ละมือแต่ละเดย์ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจาก มิจฉาชีพกันนะคะทุกคน เอ้า อืมตัวเองกินแต่ไก่เลยนะ แล้วกินข้าวตอนไหนเนี่ย สถานการณ์อยู่ยากนะคะคัน บ้านผู้ใดอยู่ไกลคน ที่เขา เล่นยาเนาะค่ะ เห็นข่าวแล้วแบบ มันมันห่างไกลกับอยู่ทางไหนด้า เดี๋ยวปะสิไปลองอยู่บางกันเมืองไทย คันบ่คือก็เสีย บ่คือก็สิบ่ได้อยู่ตั่ว ด้วยความที่จากบ้านมานาน อยากกลับไปอยู่บ้าน แต่ก็ เนาะ ดีเทลรอบกาย ดีเทลเล็กๆ มันยังรายละเอียดยิบย่อยนะคะ การที่จะไปอยู่ แต่ก็อยากอยู่ให้ได้ค่ะ เพราะว่าอยากจะไปปลูกต้นไม้ปลูกพืชผัก อยู่นี่ไม่มีอะไรเลย ทำแต่งาน ไม่ทำงานก็ ทำอะไรล่ะ อยู่ซื่อๆ แต่ว่าปาเป็นคนบ่ขี้เหงาค่ะ อยู่บ้านเฉยๆก็ได้ แต่ว่า ถ้าได้ทำงานมันก็ ก็จะดี แต่ต้องทำงานได้ แต่ต้องร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ่แข็งแรงไปนานเลยค่ะคนเฮา กินให้หมดก่อนนะ เหลือผักเนี่ยเอาไปต้มใส่มาม่า มาม่านานๆกินทีก็อร่อยอยู่เด้อ อืม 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 บ่เผ็ดดอก เอาทางบ่เผ็ดให้ Enjoy ข้าวนั่นเนาะค่ะ ที่บ้าน สารเคมีน่ะแหม โซดาไฟ โซดาไฟปาก็เคยใช้อยู่นะคะ เวลาไปซื้อเนี่ย เพิ่นจะแนะนำเนาะ อ้ายคนนั้นเพิ่นก็แนะนำดีเดะ เพิ่นก็บ่ได้รู้ดอกว่าเราเคยใช้บ่เคยใช้ แต่ปาก็ แต่ปาก็ไปถามซื้อเนาะ อยู่แถวใกล้ใกล้บ้าน ปาก็ เบิ่งแพ็กเกจมันเนาะ เบิ่งถุง ถุงมันนั่นแหละ ถุงมันก็ชั้นเดียว เป็นพลาสติกใส สามารถมองเห็นโซดาไฟเนาะค่ะ เป็นคล้ายๆก้อนเกลือใหญ่ๆ เพราะว่าตอนนั้นท่อตันนะคะ <laughs> ก็เลยขับรถไปซื้อใกล้ๆบ้าน ก็เลยว่าโอ้อ้ายมันมีวิธีใช้อยู่เนาะอยู่หลังซองนี่เนาะอันตามนี้เลยเนาะอ้ายเนาะอืมเพิ่นก็เลยว่าถุงนี่น่ะเทลงหมดเลยเด้อแล้วก็ปาจำบ่ได้ว่าน้ำร้อนบ่ปะเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นน้ำร้อนเนี่ยล่ะต้มน้ำแล้วก็เอาไปเทใส่ในในตรงท่อน่ะค่ะท่อที่ตันโซดาไฟลงแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปถ้าปาจำผิดจั่งใดก็ขออภัยด้วยค่ะต้องไปต้องไปเช็คเบิ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเทลงไปท่อแตกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแย่นะคะจำคลับคล้ายคลับคลาว่าน้ำร้อนค่ะต้มเดือดๆเลยโซดาไฟอะโลนึงมันเยอะปาก็คิดว่าปาก็แอบคิดในใจอยู่ว่าเขาบอกมาซองหนึ่งอะถุงหนึ่งอะโลนึงอะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าที่เราจะเทลงไปแต่ปรากฏว่ามันจะใช้เวลานานเติบเลยค่ะก่อนที่มันจะขบวนการมันทำงานเนาะแต่เราก็ได้กลิ่นนั่นแหละแต่ว่าก็ก็ออกออกจากจุดนั้นเนาะจุดในห้องอะเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องระวังอย่าสูดดมกลิ่นเขาไม่ได้บอกเขาแค่บอกว่าอ่าน้ำร้อนแล้วก็อันนี้เทลงหมดถุงเลยแล้วมันก็มีคำบอกอยู่ในในถุงในห่อนั้นนะคะแล้วที่นี้ในข่าวเนี่ยคล้ายๆว่ามันจะมีน้ำยาที่แบบว่าเพิ่นใส่น้ำยาที่ผสมกันหรือว่าอ่าอาจจะพยายามล้างแล้วมันบ่ลงแล้วก็ใส่น้ำยาล้างห้องน้ำหรือหยังเนาะค่ะสุดท้ายอ่าอาจจะแบบว่าเออเดี๋ยวเอาโซดาไฟมาใส่ดีกว่าอาจจะดีกว่าเนาะค่ะมันก็อาจจะเป็นสารเคมีที่แบบสองชนิดผสมกันจังบางที่อะค่ะปาล้างห้องน้ำเนาะมันก็จะมีอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรคลอรีนแต่ว่าใช้ใช้แบบระวังมากนะมีคลอรีนแล้วก็เหมือนแอมโมเนียเนาะบางทีก็ก็เป็นยิปครีมเขาเรียกเขาเรียกน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยแหละแต่เป็นครีมครีมสีขาวของทางนี้นะคะก็จะมีกลิ่นเลมอนกลิ่นอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าล้างซิงค์อันนึงเอาล้างซิงค์อันนึงเอาล้างห้องน้ำหรือว่าล้างอ่างอาบน้ำนะคะถ้ากลิ่นมันตีกันนะคะมันจะเฮ็ดให้เราแบบว่ารู้สึกแบบรู้สึกได้เลยค่ะเวลาเราสูดดมเข้าไปมันต้องระวังเนาะค่ะส่วนมากเขาจะบอกว่าสองชนิดนี้บ่บ่ควรนะคะผู้ใด ผู้ใดเรียนวิทย์หรือหยังมาก็แนะนำให้ลูกนะคะ หรือว่า เออ คนอยู่บ้านนะคะ แนะนำว่าอย่าให้ ให้เพิ่นใช้แบบนี้นะคะเนาะ เพราะว่าตัวปลาก็ลางเทื่อก็มันก็รู้สึกเองนะว่า อืม มันบ่ บ่ได้แล้ว เฮา เฮาหยุดจุดนี้บ่ได้แล้ว แต่ว่าปลาใส่แบบน้อยๆระวังระวังแบบว่า เออ ให้มันแค่กลิ่นสดชื่นนะคะ อย่างแอมโมเนียนี่ก็จะ จะเทใส่ซิงค์อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เปิดน้ำร้อน แล้วน้ำร้อนมันก็จะมีอายออกมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะบ่ได้อยู่จุดนั้นหรือสูดดมอิหยัง แต่ว่าแอมโมเนียเวลาคนเป็นลมอะค่ะ นักเรียนยืนตากแดด มักจะเป็นลม คนก็จะได้ดมแอมโมเนียเนาะค่ะ เพิ่นก็จะแจกแอมโมเนียไว้ก่อน ก่อนคนเป็นลม หรือว่าเป็นลมแล้วก็จะใช่ไหมถ้าประจำไม่ผิดนะ คลับคล้ายคลับคลาค่ะ แต่ว่าแม่บ้านนี่ก็สิใส่น้ำยานั่นนี่นะคะ ในการทำความสะอาด แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง ปกติมีแค่แบบพวกแอมโมเนีย พวกไฮเตอร์นะคะ ไฮเตอร์กับคลอรีนนะคะ อันเดียวกันเนี่ยนะคะ ใช้ซักเสื้อผ้าใช้ อ่า ฆ่าเชื้อ อันนั้นจะมีในส่วนแค่ในส่วนของน้ำค่ะ อืมดูตีนกาขึ้นแม่แล้ว อยู่ใต้แบบแสงนะคะ แสงจ้าอืม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้กิน พักเบือนแล้ว หืม หืม ตัวหอมแล้วนะคะ อืม อืม ซื้อร้านศรีลังกาค่ะ เข้าไปในร้านศรีลังกา กินเครื่องเทศเขาน่ะ มันเป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นแบบ ถ้าคนไม่ชอบอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะเนี่ย อาจจะไม่ชอบกิน แต่ปลาหมัก <laughs> ก็มีกล้วย กล้วยแดงแล้วนะ มันมีชื่อมันอยู่กล้วยอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่เมืองไทยไม่ค่อยมี แต่ก็มีบางพื้นที่ที่มีอยู่ ที่ร้านศรีลังกามีขาย แล้วก็ได้เงาะมาจากนั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ลีไปก่อนนะคะ ลีกับแม่ไปก่อนนะคะ เส้นเอเงาะติดฟันแม่แล้ว บ๊ายบายค่ะ Capture ทำหน้าปกเลยหน้าปกอาหารไม่มีละ หน้าปกยังไงก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแมวด้วย ไหนแมวอยู่ไหน เฮ้ย ชอบแมวมากเลยนะคะ นานๆแมวจะมาเยี่ยมทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ บาย